ดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนเอาเอฟเฟกต์ เอ่อเอฟเฟกต์ตรงนี้นะคะเอฟเฟกต์แมวนะคะ ถ้าทุกคนไม่รู้ทุกคนไม่เป็นไรค่ะไปใส่ ไอ ดี ใน ไปเอา ไอ ดี ใน Google ก็ได้นะคะถ้าเล่นในแท็บเล็ตนี้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเพราะว่าพ่อ พ่อเถียงอะไรไม่รู้นะคะแต่ก็จะมาสอนนะคะ ให้ทุกคนไปที่ Google ค่ะ Google วันนี้นะ Google วันนี้ก็ได้นะคะ แต่ห้ามลบออกนะ หรือว่าอันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็ได้ เข้าไปเลย แล้วก็พิมพ์คำว่า Roblox ค่ะ พิมพ์อย่างนี้นะ R O O P I นี้นะคะ Roblox นะ ถ้าให้ทุกคนกดตรงนี้นะ กดไปเลย มันก็จะขึ้นตรงนี้นะ ให้กดไปที่ร้านอวตาร แล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะค้นหาไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ อันนั้นนะ ค้นหาตรงนี้ก็ได้ค่ะพิมพ์ว่าชมพูนะ พู แล้วกดไปที่ชมพูละชมพู่ในร้านอวตารค่ะ ทุกคนจะเอาไอดีทุกคนจะเอาอะไรก็ได้นะคะ แต่ทุกคนจะเอาทุกคนต้องทำอย่างนี้ก่อนนะ นี่มันก็จะมีคำว่า คัดลอกอยู่ลิงก์นะคะให้กดลงไปเลย มันจะไม่มีอะไรขึ้นมานะคะทุกคนก็ คัดลอกเสร็จแล้วทุกคนก็คัดลอกกดคัดลอกอยู่ลิงก์นะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะคัดลอกอะไรก็ได้นะคะ เลื่อนได้หมดเลย จบแล้ว ทุกคนทุกคนก็ไปที่ Roblox ค่ะ <laughs> ลอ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  แล้วก็ไปที่แบบบ้านนาค่ะ แบบลอยลอยกระทง เดี๋ยว รอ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  ว้ายว้ายว้าย ว้ายทำไมไม่เชนเป็นอย่างนี้ว้าย เราไม่ได้ใช้ไม่เชนนะคะ ให้กดที่แต่งตัวตรงนี้นะ แล้วกดตรงนี้ สีเขียวอย่างนี้นะ ที่ใส่ ไอ ดี เนี่ย เดี๋ยวทำให้ดู คืนนี้ เดี๋ยว กดอันนี้ อันนี้นะ กดอันนี้ กดแต่งตัวนี้ กด แล้วก็มันก็จะขึ้นหน้า แบบนี้ แบบนี้นะ ถ้าใครทำเป็นก็ อย่าดราม่ากันเลยนะคะ เพราะว่ามาสอนคนที่เป็นมือใหม่เท่านั้น กดตรงนี้ กดตรงอันนี้ค่ะ จะพิมพ์ให้ กด กด ใส่อันนี้ก็ได้ กดอันนี้นะ กดตรงนี้ กดเสร็จ กดเสร็จ มันก็จะมีคำว่าให้ใส่ ไอ ดี ใส่ตาม เลย กด ถ้าเล่นในนี้ก็จะรู้แหละ กดที่ตรงนี้นะ มันก็จะมีเลขตรงนี้ ที่คัดลอกมาแล้ว กดตรงนี้ไปเลย ถ้ามันไม่ใช่เลขก็ ถ้ามัน ลบอันที่มันไม่ใช่เลขค่ะ ใส่ตามเลย ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี ที่อยู่ในกรอบเนี่ย ชึบ ใส่ตามเลย ไอ ดี นี้ นะ ให้ ให้ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนก็จะมือ ใส่หมดกันหมดเลยยัง เดี๋ยวไปใส่ในเมนก็ได้ เสียง เสียงแม่เล่น ติ๊กต็อก ค่ะทุกคน ใส่กันเสร็จยัง โอ้โหแม่งโคตรตัวใหญ่เลย ใส่เสร็จก็ ถ้าเกิดว่าใส่นี้ เราใส่นี้เสร็จแล้วนะ ใส่นี้เสร็จ มันก็จะได้แว่นอย่างนี้คนก็เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลยนะคะ เอาไปเลยนะคะ ได้ ไอ ดี มาแล้วต้องเอาไปเลยนะคะ ถ้าไม่เอาก็อย่ามานี้นะคะ ไม่ต้องดราม่ากันนะ คนที่ทำเป็นก็ ขออภัยนะคะ เพราะวันนี้มาสอนคนที่ทำไม่เป็นนะคะ มาทำกันได้นะ มาทำตามกันได้นะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆ